ก็ดีใจนะ ส่วนตัวของซินวันนี้ซินมีโชว์ในงานด้วยนะฮะ ก็เอ่อถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ฝากลองไปดูย้อนหลังดู ก็ถ้าให้แนะนำคิดว่าคงจะเป็นเรื่อง Moonlight Chicken ฮะก็เรื่องนี้ความพิเศษในเรื่องแน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นเพลงประกอบที่ซินเป็นคนแต่งเองนะฮะแล้วก็
Wow.
เอ่อได้ produce เป็นครั้งแรกด้วยนะทั้งทั้งเพลงเปิดเพลงปิดเลยฮะก็อยากให้อยากแนะนำทุกคนไปดูเรื่องนี้ละกัน
Wow.
ก็เอ่ออยากอวยพรทุกๆคนละกันนะคนที่ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับหรือว่านักแสดงนะฮะก็ขอให้เอ่อวงการซีรีส์วายมีผู้คนรักใคร่แล้วก็เติบโตขยายกว้างขวางไปอีกเรื่อยๆเลยฮะเอ่อฝากช่องทางการติดตามของซินละกันนะฮะ ไอ จี ซิน Official นะแล้วก็ฝากช่อง YouTube ของซินละกันชื่อชื่อเดียวกันซิน Official เหมือนกันฮะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ